สาวชุมพรมาแก้บนหลวงพ่อสมหวัง ไม่ลืมขอเลขเด็ดลุ้นโชค สามสิบ ธันวาคม หกสาม สาวชุมพรกลับมาแก้บนหลวงพ่อสมหวัง วัดกลางบางพระ ไม่ลืมเขย่าเซียมซีขอเลขเด็ด เสี่ยงโชคงวด สามสิบ ธันวาคม หกสาม ลุ้นรวยส่งท้ายปี หกสาม วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสาม ที่วัดกลางบางพระ หลวงพ่อสมหวัง ตำบลบางพระ อำเภอนครชัยศรี นางเพียง เชิดชูเกียรติ อายุ ห้าสิบหก ปี บ้านอยู่ จังหวัดชุมพร นำไข่ไก่สด หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟอง พร้อมข้าวสาร ร้อยถุง และน้ำดื่ม ห้าสิบ แพ็ค นำมาวางเรียงรายที่ลานด้านหน้า องค์หลวงพ่อสมหวัง เพื่อถวายแก้บน โดยมีพระครูศรีสุตากร เจ้าอาวาสและพราหมณ์ประกอบพิธี บวงสรวง แก้บนให้ นางเพียงเผยว่า เมื่อเดือนที่ผ่านมาได้มาพร้อมกับครอบครัว กราบไหว้ขอพร หลวงพ่อสมหวัง เพราะได้ข่าวว่าให้โชค หากใครต้องการขายที่ดินให้ได้ต้องมากราบไหว้แก้บน พอดีตนเองต้องการขายที่ดินจำนวนห้าไร่ที่จังหวัดชุมพร ซึ่งบอกขายมานานกว่าสามปี ขายไม่ได้ประกอบกับช่วงนี้ต้องการใช้เงินไปทำการค้าเลยบนไว้ปรากฏว่าหลังจากมาขอก็ขายได้ถึงแม้จะมีกำไรเพียงเล็กน้อยก็ตาม จึงมาแก้บนพร้อมกับถวายสิ่งของทั้งหมดให้ทางวัดเพื่อนำไปทำประโยชน์ต่อไป ทั้งนี้เมื่อนำสิ่งของแก้บนแล้วก็เลยถือโอกาสขอโชคลาภไปในตัวด้วย เพราะ เพราะเชื่อว่าหลวงพ่อสมหวังให้โชคแล้วน่าจะให้ลาภกับตัวเองด้วย เลยขอบนบานศาลกล่าว ขอโชคลาภด้วยการเสี่ยงเซียมซี โดยบนไว้หากได้โชคใหญ่ จะนำไข่ไก่สดมาถวายแก้บนให้ ห้าหมื่น ฟอง หัวหมู สองร้อย หัว และข้าวสารพร้อมกับยกกระบอกเซียมซีเขย่า ให้ไม้ในกระบอกหล่นลงมาสามครั้ง พร้อมกันหยิบโชว์ให้ดูได้เลข ศูนย์ หก แปด จากนั้นได้ขอตัวไปซื้อลอตเตอรี่ตามแผงต่างๆที่ตั้งอยู่ในภายในวัด ทางด้านพระครูศรีสุตากร เจ้าอาวาสเผยว่าสำหรับสิ่งของที่นางเพียงนำมาแก้บนครั้งนี้ทั้งหมดจะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลและแจกจ่ายชาวบ้าน ที่ขณะนี้ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า หลายพื้นที่ที่ไม่กล้าออกจากบ้าน และบางส่วนมอบให้กับโรงเรียนเด็กเล็ก เพื่อเป็นการเพิ่มบุญให้กับผู้ถวายแก้บน พร้อมกันนี้ได้มอบพระพุทธรูปองค์หลวงพ่อสมหวังและภาพโปสเตอร์ ใส่กรอบใหญ่มอบให้แก่นางเพียง เพื่อไปบูชาที่บ้านด้วย ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ช่วยกดกระดิ่งถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐออนไลน์